รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Talk Today.
สนับสนุนรายการโดย ไอคอนสยาม ข้าวตราฉัตร CP RAM จ่าวิรัตฟู้ด สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk Today นะคะ เราพบกันทุกวันจันทร์เวลา 15:45 น.ที่นี่ที่เดียวทาง PPTV HD 36 ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เนี่ยก่อนอยู่ในย่านชิคๆเลยสำหรับวัยรุ่นสมัยนี้เขาต้องมาที่นี่ค่ะ Porcupine Cafe อยู่ที่ซอยอารี 4 ฝั่งเหนือนะคะ ลักษณะของร้านคาเฟ่นี้เนี่ยจะดูลักษณะเงียบสงบ เพราะบอกว่าเขาทำเหมือนถ้ำเม่นค่ะ Porcupine คือเม่นนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเข้ามานั่งทำงานนั่งชิลๆกันบรรยากาศดีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ขนมอร่อยด้วยค่ะ วันนี้ Talk Today มีอะไรมาฝากผู้ชมบ้างไปติดตามค่ะ
Talk of the Town.
คุณผู้ชมคะวงการสื่อสารมวลชนเนี่ยสมัยนี้ต้องทันยุคดิจิทัลด้วยนะคะ ล่าสุดทางดีป้าจึงจัดโครงการ Digital Skills for Media Industry นะคะเพื่อที่จะยกระดับวงการสื่อสารมวลชนไทยในยุคของดิจิทัลที่ทันสมัยแบบนี้ พัฒนาตั้งแต่ระดับผู้บริหารไปจนถึงนักศึกษาจบใหม่ที่จะก้าวเข้าสู่วงการอุตสาหกรรมสื่อสมัยใหม่ค่ะ
ดีป้าเดินหน้าเติมทักษะดิจิทัลเสริมศักยภาพบุคลากรวงการสื่อ กับโครงการ Digital Skill for Media Industry โดยการสนับสนุนจากกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมสื่อไทย เทียบเท่าตลาดโลกค่ะ
สื่อเป็นแกนหลักสำคัญของสังคมนะครับ สามารถที่จะเชฟหรือว่า โน้มนำความคิดของสังคมได้ ถ้าเราสามารถทำให้สื่อมีความเข้มแข็งแข็งแรงได้เนี่ย สังคมเองก็จะมีการตอบสนองนะครับ แล้วก็ทำให้สังคมเนี่ย โดนโน้มนำไปทางที่ มันเหมาะสม นะครับ
นักข่าวหรือว่านักสร้างคอนเทนต์ต่างๆในสื่อเนี่ยจะปรับตัวยังไงก็อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ถัดไปและเป็นความท้าทายที่ต่อเนื่องนะก็คงจะต้อง reskill กันตลอดกาลค่ะ
โครงการนี้จะช่วยส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมสื่อสารมวลชนไทย ให้สามารถปรับตัวทันต่อบริบทของสังคม รวมถึงนักศึกษาจบใหม่ ให้มีศักยภาพและพร้อมเข้าสู่การเป็นบุคลากรในภาคอุตสาหกรรมสื่อสมัยใหม่ รวมกว่า 1,000 คน เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมสื่อไทยให้เทียบเท่าตลาดโลกค่ะ
คุณผู้ชมคะเตรียมพบกับเทศกาลไฟประจำปี 2023 กันนะคะ กับเทศกาล Awakening Bangkok ประจำปี 2023 นี่เป็นเทศกาลไฟของกรุงเทพมหานคร จัดเป็นประจำทุกปี จัดต่อเนื่องมา 6 ปีนี้แล้วนะคะ ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเขามาปักหมุดกันที่ย่านพระนคร ปากคลองตลาด คุณผู้ชมเนี่ยจะได้เห็นทั้งการประดับประดาตกแต่งไฟนะคะ แล้วก็มีศิลปะดิจิทัล มีอาคารเก่าแก่แถวนั้นนะคะ ที่สามารถจะทำออกมาได้แล้วสวยงามมากๆ อยากจะให้ไปดูกันมากๆเลยค่ะ
พบกับเทศกาลไฟ Awakening Bangkok ประจำปี 2023 ที่ผู้จัดเทศกาลแสงไฟ Awakening Bangkok ร่วมกับกรุงเทพมหานคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน และเครื่องดื่มชเวฟส์ตลอดจนพันธมิตรภาครัฐและเอกชน ร่วมเนรมิตเทศกาลแสงไฟประจำปี ภายใต้คอนเซปต์ Time Passage ระหว่างวันที่ 24 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคมนี้ค่ะ
นะครับจัดขึ้นที่ 2 จังหวัดเลยคือทั้งกรุงเทพแล้วก็เชียงใหม่นะครับในช่วงพฤศจิกาจนถึงธันวาคมปีนี้นะฮะที่เชียงใหม่เนี่ยครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่จะได้จัดที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ที่ กรุงเทพเองนะครับก็จะเป็นครั้งแรกเช่นกันที่เราได้จัดในย่านใหม่คือย่านพระนครนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้ลองมาติดตามกันที่งาน Awakening ทั้งเชียงใหม่และกรุงเทพเลยครับ
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ของกรุงเทพหรือว่าชาวต่างประเทศอาจจะไม่ได้ไปแถวนั้น การจัดงานเนี่ยมันจะทำให้เกิดการกระจายตัว เราคาดว่าในตัวของกรุงเทพเนี่ยค่ะน่าจะมีเข้าร่วมงานปีนี้ไม่ต่ำกว่า 150,000 คน เราคิดว่าจะมีรายได้จากการจัดงานครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า 150 ล้านบาทสำหรับหมุนเวียนในพื้นที่ตรงนั้นนะคะ
Awakening Bangkok เดินหน้าจัดงานเป็นปีที่ 6 ซึ่งจะเป็นครั้งแรกที่ย้ายพื้นที่การจัดงานเพื่อเปิดมุมมองของถนน และอาคารประวัติศาสตร์ในย่านเมืองเก่า โดยจุดแสดงในปีนี้ได้แก่ยอดพิมานริเวอร์วอล์ก ปากคลองตลาด สวนสราญรมย์ ย่านถนนเฟื่องนคร ลานคนเมืองและเสาชิงช้า จะแสดงระหว่างวันที่ 24 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคมนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับผู้ที่มีเงินฝากในบัญชีนะไม่ว่าจะมีเท่าไหร่ก็ตามไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่าเรามีสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะคะ ล่าสุดเนี่ยสถาบันคุ้มครองเงินฝากเขารายงานนะคะว่ามีสถิติเติบโตของผู้ฝากเงินเนี่ยถึง 3.37% ดังนั้นหลังจากนี้เขาจะเร่งเดินหน้าในเรื่องของแผนคุ้มครองเงินฝากให้มากขึ้นค่ะ
สถาบันคุ้มครองเงินฝากรายงานสถิติผู้ฝากรอบปี 2566 เติบโตกว่า 3.37% คุ้มครองผู้ฝากรวม 93 ล้านราย เร่งเดินหน้าเสริมสร้างความเชื่อมั่นการคุ้มครองเงินฝากของประเทศค่ะ
สถานการณ์การฝากเงินนะครับ จำนวนทุกปีเนี่ยเราจะมีการเติบโตของเงินฝากนะครับอยู่แต่ว่าปีนี้เองเนี่ย เงินฝากปริมาณเงินฝากก็มีการลดลงบางส่วนแต่ก็ไม่ได้ลดลงเยอะแต่ในช่วง10ปีที่ผ่านมาเนี่ยอัตราการ ฝากเงินเนี่ยก็ต้องเรียนว่าโตขึ้นนะครับในส่วนของเงินฝากที่ลดลงเนี่ยอาจจะมาจากหลายสาเหตุ อันที่หนึ่งก็คือผู้ฝากเงินเองเนี่ยเขาก็อาจจะหมุนเงินในส่วนที่มีอยู่เนี่ยไปลงทุนในตราสารหรือว่าในโลหะมีค่าหรือในสินทรัพย์ที่มีผลตอบแทนสูงนะครับแล้วก็บางส่วนเองก็อาจจะเกิดจากค่าครองชีพที่สูงขึ้นแล้วก็การใช้จ่ายที่จำเป็นต้องเอาเงินที่ฝากอยู่เนี่ยไปใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้น ในส่วนของเงินฝากเรา สังเกตดูเนี่ยจะมี การลดลงในส่วนที่มีเงินน้อยกว่า 50,000 บาทค่อนข้างเป็นกลุ่มหลักนะครับแต่ว่าจำนวนรายก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่ครับ
สคฟ.ยังคงตอกย้ำวิสัยทัศน์การเป็นองค์กรคุ้มครองเงินฝากที่น่าเชื่อถือและทันสมัย พร้อมสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนและผู้ฝากเงิน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาประสิทธิภาพด้านการจ่ายเงินคุ้มครองและชำระบัญชี รวมถึงสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาวะทางการเงินที่ดีให้กับประชาชน ด้วยความรู้ทางการเงินเกี่ยวกับการคุ้มครองเงินฝากค่ะ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ประกาศความสำเร็จจัดงานมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สูงอายุที่ผ่านการอบรมทักษะผลิตสื่อดิจิทัลในโครงการสูงวัยหัวใจยังเวิร์กปี 2 ซึ่งได้ดำเนินโครงการตามวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุผ่านการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เสริมสร้างสุขภาพมีความกระฉับกระเฉงในการดำเนินชีวิตประจำวันและสร้างสัมพันธ์ที่ดีและมีส่วนร่วมทำกิจกรรมกับคนในครอบครัวและชุมชนค่ะ
ถือว่าการทำให้คนสองเจนได้มาเรียนรู้ร่วมกันในเรื่องของทักษะการรับมือกับ สื่อสังคมออนไลน์ หรือการใช้ ชีวิตในโลกดิจิทัลเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นมาก และโครงการนี้ถือว่าจะเป็นโครงการต้นแบบที่จะทำให้เราได้คิดพัฒนาต่อยอดต่อไปครับถ้ายัง ไม่ได้เข้าร่วมโครงการกับเรานะครับ ติดตามโครงการนี้จะเปิดเป็นเฟสที่ 3 ต่อไปอย่างแน่นอนครับ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจของ Talk Today กันต่อค่ะ
ตำนานกว่าหลายร้อยปี กับการเผาเทียนเล่นไฟของจังหวัดสุโขทัยในงานลอยกระทง ที่มีความงามเหนือสุนทรียะ การสร้างสรรค์สีสันแห่งสายน้ำ มหกรรมลอยกระทงสุโขทัยที่ยิ่งใหญ่ เสพสุนทรียะความงามเครื่องสังคโลก สัมผัสเรื่องราวเล่าขานอันยิ่งใหญ่ของรากฐานวัฒนธรรมแคว้นสุโขทัย ลิ้มรสศิลปะในอาหารที่มีเอกลักษณ์เลอค่าแบบท้องถิ่น ผ้าทอพื้นเมืองเต็มเปี่ยมด้วยเรื่องราวในลายผ้า สืบทอดมาหลายร้อยปี ตักบาตรรุ่งอรุณแห่งความสุข บวงสรวงบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์ สัมผัสสีสันมหกรรมลอยกระทงแห่งเมืองสุโขทัย
มาร่วมรุ่งอรุณแห่งความสุขไปด้วยกัน ในงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัย ประจำปี 2566 ในระหว่างวันที่ 18 ถึง 27 พฤศจิกายน 2566 ณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยด้วยกันนะคะ
ตำนานกว่าหลายร้อยปี กับการเผาเทียนเล่นไฟของจังหวัดสุโขทัยในงานลอยกระทง ที่มีความงามเหนือสุนทรียะ การสร้างสรรค์สีสันแห่งสายน้ำ มหกรรมลอยกระทงสุโขทัยที่ยิ่งใหญ่ เสพสุนทรียะความงามเครื่องสังคโลก สัมผัสเรื่องราวเล่าขานอันยิ่งใหญ่ของรากฐานวัฒนธรรมแคว้นสุโขทัย ลิ้มรสศิลปะในอาหารที่มีเอกลักษณ์เลอค่าแบบท้องถิ่น ผ้าทอพื้นเมืองเต็มเปี่ยมด้วยเรื่องราวในลายผ้า สืบทอดมาหลายร้อยปี ตักบาตรรุ่งอรุณแห่งความสุข บวงสรวงบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์ สัมผัสสีสันมหกรรมลอยกระทงแห่งเมืองสุโขทัย
มาร่วมรุ่งอรุณแห่งความสุขไปด้วยกัน ในงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัย ประจำปี 2566 ในระหว่างวันที่ 18-27 พฤศจิกายน 2566 ณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยด้วยกันนะคะ
Talk Today. Talk to you.
คุณผู้ชมคะ การใช้จ่ายการช้อปปิ้งหรือว่าการทำธุรกรรมทางการเงินในยุคดิจิทัลแบบนี้ต้องบอกว่ามันง่ายดายแล้วก็รวดเร็วมากๆ แล้วคุณผู้ชมคิดดูสิคะว่ามันจะดีขนาดไหนถ้าเราใช้ point ที่เราได้มาจากการช้อปปิ้งต่างๆเนี่ยนะคะ เอามาซื้อของแทนเงินสดได้ นี่แหละค่ะล่าสุดค่ะ Max Solution เขาร่วมมือกับธนาคารกรุงไทยนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกๆท่านที่มี Max Me Application สามารถที่จะใช้ point มาแทนเงินสดในการซื้อของได้ด้วยค่ะ
Max Solution จับมือกรุงไทย การเชื่อมโยงบริการธุรกรรมบนแพลตฟอร์มให้สมบูรณ์และไร้รอยต่อ เพิ่มอิสระกินช็อปใช้ Point แทนเงินสดผ่าน Max Me Wallet หวังเติมเต็มความสุขช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ สร้างเม็ดเงินสะพัดสู่ร้านค้าถุงเงินทั้งระบบ พร้อมเปิดให้บริการเต็มรูปแบบแล้ววันนี้ค่ะ
แอปพลิเคชัน Maxme นะครับก็จะเป็นมีทั้งในส่วนที่เป็นตัวสมาชิกที่สามารถใช้แต้มที่ตัวเองมีอยู่นะครับแลกเป็นของรางวัลได้นะครับแล้วเราก็ยังมีฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่ออกมารองรับให้กับสมาชิกที่ มีความประสงค์อย่างเช่นในส่วนของตัวสินเชื่อนะครับหรือว่าต้องการดูดวงนะครับเราก็มีแอปพลิเคชันในส่วนของตัวฟีเจอร์ที่เรียกว่า Maxmoo นะครับหรือว่าต้องการจองที่พักจอง สถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็ผ่านทาง Klook ที่เราร่วมด้วยก็ได้เหมือนกันเช่นกัน
ด้วยความตั้งใจจริงและไม่หยุดนิ่ง ที่จะพัฒนาโซลูชันการให้บริการ เพื่อมอบสิทธิประโยชน์และดีลดีๆ ให้แก่สมาชิก ตลอดจนมอบบริการทางการเงินดิจิทัล ผ่าน Max Me Wallet ให้สามารถทำธุรกรรมบนแพลตฟอร์มได้อย่างสมบูรณ์ ครบครันแบบไร้รอยต่อค่ะ
ต่อเนื่องกันเรื่องของศิลปะเลยนะคะ ทางผู้ผลิตและจำหน่ายสีซากุระนะคะ เขาได้จัดโครงการที่น่าสนใจมากนั่นก็คือ Show It Off เด็กไทยหัวใจศิลป์ครั้งที่ 8 ค่ะ นี่เป็นการนำเด็กและเยาวชนแล้วก็คุณครูที่สอนศิลปะนะคะ มาร่วมกันอยู่ในค่าย Art Camp นะคะ ซึ่งจะมีการได้รับคำแนะนำจากศิลปินชั้นครูด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะนำผลงานมาจัดแสดงให้ได้ชมด้วย ไปดูบรรยากาศกันค่ะ
บริษัทซากุระโปรดักต์ไทยแลนด์จำกัด ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์สีและเครื่องเขียนภายใต้ตราผลิตภัณฑ์สีและเครื่องเขียนซากุระ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพที่คำนึงถึงความปลอดภัย และใส่ใจในสิ่งแวดล้อม จัดโครงการ Show It Off เด็กไทยหัวใจศิลป์ครั้งที่ 8 ซากุระ Young Creator Art Camp เนื่องจากเล็งเห็นความสำคัญของเยาวชน ที่เปรียบเสมือนต้นกล้าแห่งหัวใจศิลป์ที่พร้อมจะเติบโตเป็นเมล็ดพันธุ์ศิลปะที่ดีในอนาคตค่ะ
เราพร้อมที่จะสนับสนุนให้เด็กไทยมีเครื่องมือเครื่องใช้ในด้านศิลปะที่ดี แล้วเปิดจินตนาการของตัวเอง เปิดใจตัวเองในการสร้างผลงานนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยโครงการเด็กไทยหัวใจศิลป์เนี่ยเป็นงานที่ทำให้เด็กๆได้มีโอกาสรวมกันและแชร์ริ่ง หรือแบ่งปันสิ่งที่ตัวเองรู้และถนัดมาร่วมกันสรรสร้างผลงานก่อประโยชน์ให้ ปรากฏต่อสาธารณชน
เด็กไทยหัวใจศิลป์เนี่ยเป็นโครงการที่ ให้เด็กแต่ละคน ทุกบริบทที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ย ได้มาแสดงสุนทรียะแสดงจินตนาการความรู้สึกของเขา แล้วตัวชี้วัดที่ออกมาเนี่ยได้มาทำงานร่วมกัน แล้วก็ผลออกมาคือไม่มีการตัดสินไม่มีการให้รางวัลแต่ทุกคนอยู่ที่ได้รับเกียรติได้รับความภูมิใจ
นับเป็นโอกาสพิเศษที่ความภาคภูมิใจความสนุกสนานและรอยยิ้มของเยาวชนไทย จะผลิบานและเติบโตด้วยจินตนาการอันสดใส ที่เยาวชนทุกคนมีโอกาสได้แสดงออกทางความคิดอย่างอิสระ ผสานเข้ากับทักษะที่ได้รับเพิ่มขึ้นผ่านการถ่ายทอดความรู้ และประสบการณ์จากมุมมองของศิลปินชั้นครู เกิดเป็นพันไม้ที่งดงามหลากสีสัน ที่จะเติบโตขึ้นอย่างงดงามและมั่นคงค่ะ
สำหรับช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเทคโนโลยีการวินิจฉัยและการรักษามะเร็งขั้นสูง จากทางแพทย์แผนจีนและตะวันตกแบบบูรณาการนะคะ ซึ่งมีอันตรายน้อย มีความปลอดภัยและมีอัตราความสำเร็จเพิ่มขึ้นค่ะ
โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวสแตมฟอร์ด เชี่ยวชาญด้านการรักษาโรคมะเร็งให้บริการแก่ผู้ป่วยทั่วโลก โดยมีวิธีการรักษาต่างจากวิธีการรักษาแบบดั้งเดิม และคลายความหวั่นวิตกกังวลได้ ซึ่งนับตั้งแต่ก่อตั้งโรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวสแตมฟอร์ดจนถึงปัจจุบัน ได้เติบโตอย่างเต็มที่พร้อมพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทุกด้านค่ะ
带一路的培训基地落户到广州现代肿瘤医院，我们主要会借助中国抗癌协会这个平台，把中国的抗癌理念传播到泰国的民众那里去，把中国的抗癌技术传播到泰国的医疗同行那里去，让泰国的医疗技术跟中国的医疗技术同步，让我们泰国的民众跟中国的老百姓一。
จบไปแล้วกับงานสยามฮาโลวีนปิดสยามมันสยอง แลนด์มาร์คความหลอนรับวันฮาโลวีนแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพ ที่กลายเป็น Talk of the Town หลัง DV8 ผนึก Flex 104.5 และสำนักงานทรัพย์สินจุฬาเนรมิตสยามสแควร์ให้กลายเป็นดินแดนสุดหลอน พร้อมฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินกว่า 100 ชีวิต ตลอด 3 วันเต็ม พร้อมกิจกรรมสร้างสรรค์มากมายค่ะ
เป็นแฟนเราทั้งFlex แล้วก็ DVA ด้วยนะคะ แล้วก็คนทุกคนที่
ที่มาร่วมงานนี้
อยู่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดจะบินมาเลยก็ได้
จะบินมาร่วมงานก็ได้หรือว่าจะอยู่ในกรุงเทพมาร่วมงานกันเลย
เออ
อยากให้
ใช่
ชวนทุกคนแต่งตัวเป็นผีนะครับ แล้วก็มาร่วมงานกันในปีหน้าอีกนะครับ
ปีหน้าเดี๋ยวจะไปหาของรางวัลมาให้อีกเยอะๆเลยค่ะ
แต่ก็ต้องขอบคุณ Flex นะครับที่เราได้จับมือร่วมกัน
ค่ะ
แล้วก็ จัดอีเวนท์ที่มัน ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้เนาะที่มันตอกย้ำความเป็น
ใช่ค่ะ
บริษัทสื่อบันเทิงที่เป็นมุ่งด้วยอีเวนต์จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
ใช่
ค่ะ
เรียกได้ว่าสนุกสนานกันแบบสุดๆเลยทีเดียว เพราะผู้ที่มาร่วมงานที่เป็นทั้งแฟนคลับศิลปิน กลุ่มวัยรุ่น ชาวต่างชาติ ตลอดจนครอบครัวที่พาเด็กๆมาเยี่ยมชมบรรยากาศ ส่วนใหญ่ล้วนแต่งกายให้เข้ากับธีมฮาโลวีน สร้างความแปลกใหม่ให้กับพื้นที่สยามสแควร์แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ตามเป้าหมายของ DV8 และ Flex 104.5 คือการมุ่งผลักดันให้สยามฮาโลวีนกลายเป็นแลนด์มาร์คฮาโลวีนของประเทศไทยค่ะ เว็บ AI จัดการประชุมเปิดตัวเว็บ AI Wallet และพิธีลงนามที่ประเทศไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปรึกษาหารือประเด็นสำคัญ 3 ประการของเว็บ 3 ปัญญาประดิษฐ์ AI และบล็อกเชนสำหรับการบูรณาการเทคโนโลยีและความเป็นไปได้ในอนาคต ซึ่งกิจกรรมนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อวางรากฐานสำหรับการแบ่งปันข้อมูล การสาธิตการใช้งานและทรัพยากรสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งถัดไปในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี ซึ่งมีความเป็นมืออาชีพและน่าเชื่อถือเป็นอย่างยิ่งโดยเว็บ AI Wallet เป็นกระเป๋าเงินกระจายอำนาจอัจฉริยะที่รองรับหลายเครือข่าย มีพื้นที่เก็บข้อมูลในตัวเครื่องและฟังก์ชันการควบคุมความเป็นส่วนตัวที่มีประสิทธิภาพและมุ่งมั่นที่จะให้บริการการจัดการสินทรัพย์ดิจิทัลที่ปลอดภัย ในแง่ของการระบุตัวตนดิจิทัลเว็บ AI ได้สำรวจโซลูชันที่ปลอดภัยและเน้นความเป็นส่วนตัวมากขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้สำหรับการระบุตัวตนดิจิทัล ถือเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและศักยภาพค่ะ
เราพักกันครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ตำนานกว่าหลายร้อยปี กับการเผาเทียนเล่นไฟของจังหวัดสุโขทัยในงานลอยกระทง ที่มีความงามเหนือสุนทรียะ การสร้างสรรค์สีสันแห่งสายน้ำ มหกรรมลอยกระทงสุโขทัยที่ยิ่งใหญ่ เสพสุนทรียะความงามเครื่องสังคโลก สัมผัสเรื่องราวเล่าขานอันยิ่งใหญ่ของรากฐานวัฒนธรรมแคว้นสุโขทัย ลิ้มรสศิลปะในอาหารที่มีเอกลักษณ์เลอค่าแบบท้องถิ่น ผ้าทอพื้นเมืองเต็มเปี่ยมด้วยเรื่องราวในลายผ้า สืบทอดมาหลายร้อยปี ตักบาตรรุ่งอรุณแห่งความสุข บวงสรวงบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์ สัมผัสสีสันมหกรรมลอยกระทงแห่งเมืองสุโขทัย
มาร่วมรุ่งอรุณแห่งความสุขไปด้วยกัน ในงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัยประจำปี 2566 ในระหว่างวันที่ 18-27 พฤศจิกายน 2566 ณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยด้วยกันนะคะ
ตำนานกว่าหลายร้อยปี กับการเผาเทียนเล่นไฟของจังหวัดสุโขทัยในงานลอยกระทง ที่มีความงามเหนือสุนทรียะ การสร้างสรรค์สีสันแห่งสายน้ำ มหกรรมลอยกระทงสุโขทัยที่ยิ่งใหญ่ เสพสุนทรียะความงามเครื่องสังคโลก สัมผัสเรื่องราวเล่าขานอันยิ่งใหญ่ของรากฐานวัฒนธรรมแคว้นสุโขทัย ลิ้มรสศิลปะในอาหารที่มีเอกลักษณ์เลอค่าแบบท้องถิ่น ผ้าทอพื้นเมืองเต็มเปี่ยมด้วยเรื่องราวในลายผ้า สืบทอดมาหลายร้อยปี ตักบาตรรุ่งอรุณแห่งความสุข บวงสรวงบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์ สัมผัสสีสันมหกรรมลอยกระทงแห่งเมืองสุโขทัย
มาร่วมรุ่งอรุณแห่งความสุขไปด้วยกัน ในงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัยประจำปี 2566 ในระหว่างวันที่ 18-27 พฤศจิกายน 2566 ณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยด้วยกันนะคะ
Talk Today. Talk Together.
และสำหรับใครที่กำลังมองหาว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดีนะคะ ก็แนะนำที่นี่ Arinara Beach Resort ภูเก็ตค่ะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาเปิดตัว The Beach ซึ่งเป็น Beach Club สำหรับทุกคนในครอบครัว ไม่ว่าจะไปกับเด็กเล็กนะคะ หรือว่าจะไปกับคู่รักครอบครัวที่นี่มีกิจกรรมสนุกๆค่ะ
โรงแรมเอรินนารานะคะ เป็นโรงแรมใน บางเทาแห่งแรกที่ มีสระว่ายน้ำที่ยาวที่สุดนะคะก็เป็นโรงแรมแรกที่เรา concentrate เรื่อง Family Hotel นะคะก็เพราะฉะนั้นก็ทุกสิ่งอย่างที่เราสร้างขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น Facility อาหาร Service ความอบอุ่นของโรงแรมที่ของรีสอร์ทที่เรานำให้กับแขกที่จะมาพักก็เป็นสไตล์ของ Family จุดเด่นของเราคือเรามีแขกตั้งแต่ Baby Newborn ไปจนถึง Retirement โรงแรมเราจุดเด่นเนี่ยเราคือมี Double Bed 2 เตียงอยู่ในห้องเดียวกันนะคะ ห้องเรา 53 ตารางเมตรเริ่มต้นนะคะใหญ่ที่สุดคือ 86 ตารางเมตร จุดเด่นของโรงแรมอีกหนึ่งจุดคือหน้าหาดของเราเองเป็นหาดที่ยาวที่สุดในบางเทา
อารีนาราบีชรีสอร์ทภูเก็ตรีสอร์ทหรูระดับ 5 ดาว เพื่อทุกครอบครัวบนชายหาดบางเทาจังหวัดภูเก็ต จัดงาน Grand Opening The Beach Beach Club ของทุกครอบครัวแห่งแรกในภูเก็ต มีเป้าหมายสำคัญเพื่อตอบโจทย์การท่องเที่ยวของประเทศไทย โดยเฉพาะหลังวิกฤตโควิดที่ผ่านมา รวมทั้งยังต้องการให้สถานที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำหรับทุกครอบครัวที่จะได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่ค่ะ
The Beach เรานะคะ มีพื้นที่ seating ที่นั่งทั้งหมด 350 ที่นั่งทั้งหมดนะคะ เราก็เสิร์ฟเป็น Family Beach Club แห่งแรกในภูเก็ตนะคะเราก็ cater เด็กๆตั้งแต่ baby ไปจนถึง คุณพ่อคุณแม่ เราให้ Beach Club ของเราเนี่ยเป็น Beach Club ที่มีความอบอุ่น มีไลฟ์สไตล์ทางด้านดนตรีทางด้านการแสดงที่ไม่หนักจนเกินไป ไม่ใช่ว่าไป Beach Club แล้วต้องเมาตลอดเวลา เราอยากจะนำ Beach Club อันเนี้ยแทรกเข้าไปให้กับ Family ที่จะมา spend time ด้วยกัน ซึ่งตอนนี้ Family มีเวลาน้อยที่จะมา spend time เพราะฉะนั้น เรียนเชิญที่ The Beach ภูเก็ตนะคะ
แนวคิดของการจัดงานในครั้งนี้ยังได้นำเรื่องของดนตรีและคอนเสิร์ตมาสร้างบรรยากาศการพักผ่อน ซึ่งในอนาคตจะมีการจัดมินิคอนเสิร์ตรวมถึงการแสดงต่างๆทุก 2 สัปดาห์เพื่อเติมเต็มสีสัน และอร่อยกับอาหารที่รังสรรค์ขึ้นโดยเชฟที่มีชื่อเสียง เน้นไปที่วัตถุดิบระดับพรีเมียมที่มาจากทั่วประเทศไทย สามารถปรับเปลี่ยนได้ทุกความต้องการค่ะ
เราเป็นโรงแรม Family Resort เพราะฉะนั้นเรา Certify ทางด้าน Food Safety นะคะ เรา concern มากเรื่องความสะอาด เรื่องอาหารนะคะ แล้วก็เรื่องที่เราจะต้องไป support ของ local community Ingredient ทุกอย่างเรา support local community ทั้งหมด
ถ้าเป็นเรื่องอาหารอย่างเงี้ยอย่างที่คุณเมอร์ฟี่บอกไปแล้วว่าเราอ่ะค่อนข้างจะสนับสนุนทางด้านชุมชนอย่างอาหารอย่างเช่นชีสเนี่ยเป็นชีสมาจากบ้านเราเอง เป็นชีสจากเขาใหญ่นะครับผมคือเราจะพยายามใช้ ingredient ที่มาจากในประเทศเราครับผมเพราะฉะนั้นอาหารเราเนี่ยก็จะเป็น Family Style นะครับผมก็จะครอบคลุมไปทั้ง Asian Western Japanese Western ก็จะมีทั้งอิตาเลียนฝรั่งเศสเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น ทุกรุ่นทุกวัยทุกชาติสามารถมาที่ The Beach เอรินาราได้เลยครับผม
ขอฝากทุกท่านที่ชมรายการตอนนี้นะคะ ถ้ามาเอรินาราเดอะบีชภูเก็ตนะคะ แล้ว mention ทุกท่านที่ชมรายการตอนนี้ 10% total bill ค่ะ
เอาละค่ะ ได้เวลามารีวิวของอร่อยของร้าน Porcupine Cafe ที่ซอยอารี4ฝั่งเหนือแล้วนะคะคุณผู้ชม นอกจากร้านนี้เขาจะมีบรรยากาศเข้ามาแล้วสงบนะคะ เหมือนเป็นถ้ำเม่น แล้วก็ยังมีของอร่อยอร่อยมาให้เรารับประทานด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยคุณผู้ชมแครอทเค้กนะคะ ที่ใครมาก็ต้องสั่งกันนะคะ เขามีทั้งตัวแครอทแล้วก็มีตัวธัญพืชที่อยู่โรยบนหน้าแบบนี้นะคะ เครื่องดื่มของเขาก็เจ๋งไม่แพ้กันเลยคุณผู้ชม ต้องบอกเลยนะคะว่ามีทั้งตัวที่เป็นม็อกเทลตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Ascorbic ค่ะ มีทั้งสับปะรด ส้ม แล้วก็ด้านบนเป็น cinnamon เห็นไหมคะ แล้วก็มีพีชด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะคือ Tomato Ballad นะคะ ซึ่งก็เป็นน้ำมะเขือเทศที่มีโทนิกทางสูตรเฉพาะของร้านเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เอาละใครที่อยากจะมาชิมนะคะ ของอร่อยแบบนี้มากันได้ที่ Porcupine Cafe ซอยอารี4ฝั่งเหนือค่ะ และวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการ Talk Today นะคะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลา 15:45 น.ที่นี่ที่เดียวทาง PPTV HD 36 วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ